สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับก็มารีวิวครับเจ้าตัวปืนล่าฉลามนะครับ ก็สามารถใช้ได้ใน turn ที่สามนะครับ แล้วก็ cooldown skill นะครับเจ็ด turn เมื่อกดใช้ฮานนะครับ เรียกปืนฉลามออกมาครับ สร้างความเสียหายครับ ตามเปอร์เซ็นต์เลเวล skill นะครับ และเรียกกระสุนอีกสี่นัดจากท้องฟ้ามานะครับ สร้างความเสียหายนัดละ สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ นี่ครับ สามารถใช้ได้กับไอเทม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ และก็ skill ครับ สัตว์ขี่สัตว์เลี้ยงนะครับ ไม่สามารถใช้ร่วมกับบวกหนึ่งบวกสองคูณสามได้นะครับ เห็นไหมครับ ข้อเสียนะครับก็คือถ้ามีสิ่งกีดขวางด้านบนนะครับ damage กระสุนที่ตกจากฟ้านะครับ ไม่สามารถสร้าง damage ได้นะครับ ก็วิธีหานะครับ หาได้จาก Battle Pass นะครับ กิจกรรมสัญญากษัตริย์ครับ และหาได้จากกิจกรรมล่าดาวนะครับ กล่องอาวุธสุดยอดนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งอาวุธนะครับ ที่แรงนะครับ หายากครับ แล้วก็สามารถจัดฝูงให้ damage ค่อนข้างเยอะนะครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ